เสื้อที่เป็นการถักแยกชิ้นนะคะ สุดท้ายมันจะมาจบตรงที่เราจะต้องประกบชิ้นงาน ก่อนที่เราจะประกบชิ้นงานนะ เราต้องเอา marker ช่วยเกลี่ยระหว่างแขนกับตัวเสื้อ ให้มันสมดุลกันนะคะ แล้วก็ใช้ marker mark เวลาเราเย็บนะ เราต้องใช้หัวแม่โป้งเราค่ะ เนี่ยนะ ถ้าเราจะดึง เราต้องใช้หัวแม่โป้งเราจิกไว้ตรงนี้ แล้วมันจะทำให้งานเราไม่รั้ง พอมาถึงตรงที่จุดที่เรา mark ไว้เราก็ถอด marker ออก แล้วเราก็ค่อยๆเย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โชว์แรงมือในการเย็บนะคะสำหรับเสื้อแยกชิ้น เสื้อตัวนี้รหัส MF หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ คลิปพี่เมย์จะลงไว้ที่ YouTube ค่ะ สาธารณะจะเห็นคลิปได้ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade คุณจะสามารถเห็นคลิปวิดีโอได้ก่อนใครค่ะ คลิปวิดีโอก็ที่ลงไว้ ตอนนี้ก็ถึง อี พี เจ็ด อี พี แปด แล้วนะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทนะคะ สมาชิกของช่อง YouTube Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนให้กำลังใจพี่เมย์ค่ะ พบกันที่ YouTube นะคะ เสื้อตัวนี้รหัส MF หนึ่งแปดเจ็ด ค่ะ